สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแสงพารวยแล้วก็ กัญญาพัฒน์ยุพานิชค่ะ
แล้วว่าไงเนี่ย
ค่ะมื้อนี้เฮาสิมาตามโค้งสุดท้ายของน้องภูผากันเนาะค่ะ เอฟ ซี หลังจาก เอ่อเมื่อ ก่อนเนี่ยเนาะค่ะพ่อ
แต่มื้อนี้วันมื้อนี้เพิ่นว่าเนี่ย
พ่อตาของน้องภูผาได้แวะบอกป้าแสงเนาะค่ะ
สองหกก็พอ เอามันคือว่าจะเอาสามใส่
ว่าน้องบอกแล้วนะคะสองหก
มันก็
ที่นี่เฮาสิมาตามโค้งสุดท้ายว่าน้องภูผาได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวใดบ่หรือว่าเพิ่นบอกใหม่บ่เนาะค่ะค่ะจากนั้น
บ่แน่ใจปานใดคันคิดเบิ่งก็คนเพิ่นว่าเอาสามใส่
เอฟ ซี มารอติดตามกันค่ะ
โอ้เพิ่นยังให้กันอยู่เนาะ กันพลาดบ่
ว่าคันวิ่งมันก็ถือเบิดนั่นแหล้ว
อืม
หกกับแปดเนาะ
ครับ แต่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ว่าเพิ่นถือสามตัวเลยก็เหลือเรา
เมื่อคืนอยู่บ่ครับ
ต้องงวดออก
งวดว่างหันนี้
ออกสองแปด
ค่ะ สวัสดีค่
อ๋อ
สวัสดี
ะสวัสดีคุณ
อ่าสวัสดี
ครับ
สวัสดี
พ่อค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นคุณตาของน้องภูผานะครับ
ค่ะ คุณตาของน้องภูผาค่ะ
น้องภูผาเขามาบอกคือเก่าอยู่บ่
เออบอกคือเก่า
ครับ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาเนาะครับเนาะ
บ่ได้มาบ่ได้มา
ที่แรกว่าจะมาอยู่บ้านบ่ได้มาแล้ว เปลี่ยนใจแล้วเนาะครับเนาะ
บ่ได้มาเปลี่ยนใจ
อืมเพิ่น
บ้านนี้ก็สิได้มาอีกนะพุ่นดับวันที่หนึ่ง
สิได้ไปเอามาไว้อยู่
ครับ
ค่ะ
เอามาไว้พี่
เพิ่นปิดเทอมเดือนหนึงมาซั่น
ค่ะ
ไอ้ป้านมาเที่ยวน้ำอยู่รอน้ำตก
ครับ <laughs>
พาลีบ่คะ
บ่แล้วนี่แหล้ว
น้ำตกแถวบ้านเฮานี่บ่คะ
อ๋อ
เออหมู่ผู้รวยนะว่า
อันนี้มองอันนี้เนาะที่ครับเจ้าเล่น
มันไว้ไปทายอันนั้นกับมันเที่ยวก่อนเลยห้วยแล้วว่ามันเฮ็ดดีแท้
ค่ะ
สี่มือใส่เฮ็ดจังซี่อยู่เด้อเพิ่น
จ้ะ
<laughs> ถ่ายรูปบ่
ถ่ายรูป
ค่ะพี่น้องนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทางแฟนเพจแฟนช่องเนาะ ใครเข้ามาวันนี้เดินทางมาที่บ้านของคุณตานะคะ ของน้องภูผาเนาะ หลายคนบอกว่าให้ไปตามตัวเลขของน้องภูผาหน่อยนะคะ เมื่อนั้นนะคะ พี่น้องกะคุณตาเพิ่นขี่รถไปไปหาเก็บเห็ดบ่ค่ะ
ไปเก็บเห็ด
โอ้ก็เลยแวะบ่ฮู้จังได
ไม่แว่นเอื้อนใจนี่ล่ะ
ป้าแสงบ่
ไปใส่ป้าแสงแม่นค่ะมื้อนั้น
ไปบอกเลขบ่ฮู้ไปจังได
ก็ถามก็บอกอยู่ก็บอกอยู่ว่าสองหกมันได้อะเด้อก็วางซั่นนะ
โอ้ได้เลขแล้วเด้อ
อ่าน
ได้
ว่า
ว่าติ
เลขก็เด้อเพิ่นก็เลยทาย
น้องภูผาบอกแล้วเด้อเนาะค่ะเนาะ
เออ
ป้าแสงน้องภูผาบอกแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
จ้ะ
เพิ่นไปบอกตอนใดคะเลข
แล้วมันไปอยู่พุ่นเนี่ยอยู่บ้านพุ่นมันก็อยู่หนองดวนมันก็บอกเขาเจ้าก็ถามทื่อๆ
อืม ค่ะ อืม
ตัวเลขละ สองหกตัว
อืม
ไปเมืองนั้นก็ไปร้านค้าเขาเจ้าก็ว่าสองหกบ้านหนองอ้อยหมู่นี่เราว่าแม่นเบิดร้านค้า
ค่ะ
อืม
มันเคยถือเด้
อืมร้านประจำที่เพิ่นอันได้กินขนมฟรีน่ะบ่
บางเที่ยเขาก็ เขาวิ่ง เออ เขาวิ่ง
อืม ส่วนมากอีหยังก็เลขวิ่ง
วิ่งแปด
งวดเมื่อกี้นี่บ่
เออแปดกับหกมันเข้าเบิด
โอ
เพิ่นให้สองหกแปดเด้อ
้ ค่ะ
สองหกแปดกับสองหกเจ็ด
ค่ะ
ก็เลยเอาเอาเอาเจ็ดออกเอาแปดใส่ให้มันบอก
ค่ะ
แปดมาแน่นอน <laughs>
เพิ่นว่า
เอออันวิ่งไว้มันก็ไหวบ่ว่าแล้วมันก็ถือข้างแล้ว
<laughs>
เข้าเบิดเนาะเทิงหกเทิงแปด
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ค่ะ เขาเบิดถึงหกถึงแปดเนาะคันวิ่งเนาะ
เออ
ค่ะ อ่า F เอฟ ซี ค่ะสำหรับมื้อนี้น้องภูผากับเพิ่นบ่ได้อยู่นี่เด้พี่น้องที่แรกก็นึกว่าจะเจอเพิ่นเนาะตาเนาะคุณตา
เออ
บัดนี้ที่แรกได้ยินว่าคุณตาสิไปหาเพิ่นมื้อนี้ก็เลยว่าสิฟ้าวมาเจอเพิ่น
ยายบ่ให้มา
แต่ก็บ่เจอ
ยายบ่ให้มาให้นอนจักสองคืนสามคืนก่อน
อ่าคล้ายๆก็ว่าเพิ่นอยากให้นอนนำเนาะทั้งคุณก็คิดฮอดทั้งพี่ก็คิดฮอดคือกันแม่นบ่ค่ะ
ให้นอนนำอยู่ เออ
เนาะน้องภูผาเนี่ยจะเป็นเด็กมีเซนส์นะคะ เด็กซื่อกับจิตวิญญาณได้นะคะ เอฟ ซี อ่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อเด้อ
ส่วนมากก็เป็นยายเพิ่นมาบอกเนาะ
ยายแม่ยายบัวคือเก่านั่นน่ะ
อืม ไม่ใช่บัวบอก
มาวนมาเวียนอยู่เลาะเฮือนยาย
อ๋อยายบัวมาบอกคือเก่า
แม่ใหญ่บัวนี่เพิ่นเสียไปแล้ว
เดี๋ยวไปแล้วก็เป็นน้องอันนิว
แต่ว่าเพิ่นนี่มาเข้าฝันหลาน
อืม
ค่ะบัดมาเข้าฝันหลานนี่ส่วนมากจะมาเข้าฝันน้องภูผาแม่นบ่ค่ะ
ถามหากันอยู่ซั่นน่ะ
อืม
อันตื่นขึ้นมาก็ถามแม่ยายบัวแม่ยายบัวมาแล้วเพิ่นว่า
ถามหาตลอดติ ค่ะ
ครับ
ผู้แม่อุ้ยเพิ่นว่าอยู่ไสล่ะขนหัวกูคือลุกแท้น่ะน้องกูสิมายืนอยู่ไสวะ
ครับ
<laughs> ผู้หลานเว้าบ่ย้านติ
ผู้ใด
น้องเพิ่นผู้เพิ่นตายนั่น
อ่า
แม่อุ้ยเพิ่นก็ไหวมึงคือบอกมึงซั่นบักห่ามึงว่า
<laughs>
ขนหัวกูลุกก็เด้เพิ่นว่า
<laughs> ภาษาบ้านเราเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเว้านำหลานเนาะ
เออมันเว้าเป็นแต่เด้มันหยอกยายคักแท้
อันที่ว่างวดนี้บอกนะมีเท่านี้บ่ค่ะเลข
มีเท่านี้ครับมีเท่านี้
บ่ได้บอกตัวอื่นเนาะงวดนี้
บ่ได้บอกเกินเด็ดขาดเลยมันบอกตัวเดียวมื้อนี้มันก็โทรมามื้อนี้โทรมาหาแม่มันก็ย้ำตัวเดียวไปบอกยายแดงขอเว้านำมันโทรศัพท์นำยายแดงแหน่ <laughs> มันไกลเนี่ยบ่ครับบ่บ่ไปบอกเขาก็สิเว้านำยายแดง
หมายความว่าบอกนี่คืออยากบอกเลขซั่นบ่คือจั่งใดโอ้เพิ่นว่าเพิ่นอยากบอกเลขว่าติ
อยากบอกเด้ เออ
คือแน่นอน
เพิ่นบอกตัวเดียวกันเบิดอยู่บ่ครับ
ตัวเดียวกับเอาคันบ่แล้วก็เอาเอาสามขึ้นไปใส่จักหน่อยเพิ่นว่าหกสองกับสามหก
หมายถึง อ๋อหกสองหกสามบ่ครับ
เออ
อืม
นี่ล่ะ
ให้กันไว้หกสาม
ให้กันไว้
ครับ
เท่านั้นน่ะมันบอกเท่านั้นน่ะ เน้นตัวเดียวสองหก
อืม ให้ตัวเดียวแล้วก็เน้นตัวเดียวพร้อม
เออ
แน่นอนอยู่เนาะซั้นเนาะ
หันวิ่งก็วิ่งเบิดเลยทั้งสองทั้งหก
ค่ะ
วิ่งตัวเดียว
วิ่งเพิ่นให้วิ่งเทิงเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ
ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียว
เคยเข้าเนาะครับเนาะ
ทั้ง
มันเคยเข้านี้
ค่ะ
อืม
หันพูดมันน้องไผ่หันเสื้อเรียนเรียกวิ่งนี่หวยเข้าหวยเมื่อวานเนี่ย
อืม
เขาขายอยู่บ่วิ่งขายก็เขาเนาะ
บ่ บ่แน่ใจค่ะ
ขาย
บ่รู้คือกัน
แต่สี่แยกเขาก็ขายวิ่งตัวเดียวนั่นท้อง
อืม
เคยไปซื้ออยู่มันไม่ไปวิ่งโอ้ย
สายวิ่งสายหลุดให้วิ่งสองกับหกบ่พอ
เออ
แต่เพิ่นบอกจริงๆก็คือสองหกตัวเดียวนี่
สองหก สองหก
อืมสามหกแห่กันไว้
กันไหม
ครับ
ก็นั่นแหละ
เอาสนิเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ไปบอกกลับหัวบ่ได้พกกับเด็กเก่าบ่ได้บอกนะครับเนาะ
บ่บ่เลยบอกเลยมีแต่สองหกตัวเดียว
บ่ บ่มีการเปลี่ยนแปลงหยังเนาะงวดนี้เนาะ
บ่มีบ่มีบ่มี
โอ้ งวดนี้ งวดนี้พี่น้องบ่แม่นว่าเว้าได้เลขน้อยน้อย มันน้อยดีแหม
สามตัวเพิ่นบ่ได้บอกหรอกครับ
บ่
แต่เราก็ เอฟ ซี เราก็
บ่บอกเลย
กันไว้นิดนึงเนาะค่ะหกเนาะ
สาม สามตัวบ่เลยบอก
หกสองสองหก
สามหก
สามหกพร้อมบ่นั่น
จ้ะ
เออมันบอกเอาสามใส่น้ำหันบ่แน่ใจก็เอาสามใส่
โอ้ เอาสามใส่นำบ่ว่าซั่น
ถือถือว่าเป็นตัวกัน
เออ
โอ้นึกว่าสามสองหกบ่แม่นเนาะ
ตกกัน
บ่ค่ะสองตัวคือสองหกอย่างเดียว
อืม
สองหกสามหกประมาณนี้นะครับ
สองหกสามหก หกหกกับเก้านี่ให้พี่พี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะ
อ่ะ
เพราะว่าบางเทื่อเด็กเพิ่นก็บอกแค่นั้น ถ้าว่าผู้ใดอยากไอ้กันไว้ก็คือให้กันไว้นะคะ เก้าสอง เป็นเก้าสอง
ส่วนมากเพิ่นก็บอกแบบนี้เนาะ
อืม
ถ้าบอกแบบนี้ก็คือตัวนี้เลยบ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยน
ครับ
อืม อ่ะ มาโซ่ตัวเลขให้
เพราะว่า
เอฟ ซี เบิ่งค่ะ
เพราะเราก็มาโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่า มันจะได้ไม่ค่ำ
ครับ
เพราะว่ามันมื้ออื่นเพิ่นก็สิเป็นมื้ออันนั้นแล้ว
นะคะเอฟซี
มื้ออื่นก็มื้อสันมันดีนะ
ค่ะ แม่น
ครับ
ผู้ใดก็รวยก็รวยแล้วว่า
ค่ะ
<laughs>
รวยมื้อ
ค่ะ
ว่าจะได้กับพ่อมืออื่นนี่ยังเกาะ
อื่น เออ
มือสันวันดีบ่
มื้อสันวันดีผู้ใดสิทุกข์ก็ทุกข์ผู้ใดสิมีก็มีไปพุ่นแล้ว
ผู้ใด
ค่ะ
วันเศรษฐีบอกครับ
สิรวยนี่ก็รวยมืออื่น
เออ
มื้ออื่น
นี่ล่ะ
เศรษฐีนี่ล่ะนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อันที่ซื้อก็ซื้อเลยสองหกนี่ล่ะ
ครับ
ของผู้ผานี่ล่ะเป็นผู้บอกแม่นไปบอกร้านนั้นร้านนี้หมด
คันสิซื้อก็ซื้อ
เออ
ซื้อตัวใดพ่อ
สองหก
สองหก
กับสามหกซื้อกันไว้
ค่ะ
อืมก็บอกตัวกัน
เท่านั้นนะมีเท่านั้นนะ
อืม
ค่ะ
ภูผาบอกตัวเดียว
อันวิ่งก็วิ่งสองกับหก
วิ่งวิ่งสองกับหก
อ่า
ค่ะ
แค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับแค่นี้นะมันบอกเน้นเน้นเท่านั้น